สวัสดีครับ พบกันวันที่ หก เมษายนนะครับ หกสิบเจ็ด นะครับผมใกล้จะสงกรานต์แล้วดูราคาเลยครับ ราคาพริกครับถุงหนึ่งสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยพริกเขียว สองร้อยยี่สิบ ต่อถุงนะครับ ผักชีนะครับถุงโลละร้อยถึงร้อยยี่นะครับผม ผักกาดผักกาดโลละเออไม่ใช่ไม่ใช่โลถุงหนึ่งร้อยสี่สิบบาท กะหล่ำก็แปดสิบถึงร้อยครับตามสวยนะครับ เนี่ยชมราคาเลยครับบางทีตอบไม่หมดหรอกครับ ดอกหอมครับถุงหนึ่งสองร้อยสี่สิบบาทครับ วันนี้แตงแตงถุงละสองร้อยนะครับแตงกวานะครับถุงละสองร้อยถั่วถุงละสองร้อยนะครับ มะเขือถุงละร้อยสี่ร้อยห้านะครับมะเขือเทศถุงละร้อยสามถึงร้อยห้านะครับผม คือจะบอกยาวไปเลยนะ มะละกอครับมะละกอตามสวยนะถุงหนึ่ง สี่สิบห้าสิบหกสิบบาทมีหมดนะครับ ถั่วลิสงครับถุงหนึ่งสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบนะตามสวยตามพันนะครับผม บางทีก็ มันไม่สวยเขาก็ขายไปอีกราคาหนึ่งเนี่ยบรรยากาศตลาดนะครับผมยามเช้ามาถ่ายให้ชมนะครับ คึกคืนครับวันนี้ ผักผักแพงนี่คึกคืนครับผักถูกนี่ตลาดเงียบๆผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ผักแพงนี่คนเยอะครับผักถูกผักถูกๆเนี่ยคนคนไม่มี โอเคครับสวัสดีครับผม